อยากรู้จังว่าอะไรใต้ฝานะ โอ้โห มาร์ชเมลโล่ชิ้นเล็กๆมากมาย เจ๋งไปเลย ดูน่ากินสุดๆ และยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นเมื่อกินกับช็อกโกแลต เออแต่เดี๋ยวก่อนนะกินอะไรเนี่ยบริตนี่ใต้ฝาของเธอ โอ้ไม่นะ ฉันได้บลูชีสเหม็นๆกลิ่นเหม็นมากเลย โอ้ไอเดีย เอามาร์ชเมลโล่มาอุดจมูกดีกว่า โอ้ยเขายังชั่ว ฝันร้ายชัดๆชีสมีกลิ่นเหม็นมากๆอะฉันไม่อยากกินเลย เธอต้องกินนะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอ้าวจริงด้วย สวมแว่นตานิรภัย ถุงมือยาง ไม้หนีบจมูกด้วยนะ ทีนี้ก็กินได้แล้ว แต่ก่อนอื่นต้องจุ่มชีสลงไปในช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเยอะๆเลย โอ้ยอย่าแหยงอ่ะ มันไม่อร่อยเลยสักนิด ช็อกโกแลตยิ่งทำให้แย่ขึ้น ใช่แล้วดูไม่น่ากินจริงๆ ฉันต้องกินให้หมด รวบรวมความกล้าทำให้สำเร็จ เฮ้ย เฮ้ยรสชาติแย่จริงๆ โอ้โห เก่งมากเลย จูลี่ตาเธอแล้ว ได้เลย เอามาร์ชเมลโล่มาหนึ่งชิ้น แล้วจุ่มลงไปในช็อกโกแลต โอ้ไม่นะมันจมไปแล้วอะ โอ้ ไอเดีย เราช็อกโกแลตใส่แก้วดีกว่า แล้วก็โรยมาร์ชเมลโล่ลงไปจากนั้น แบบนี้ฉันสามารถดื่มช็อกโกแลตร้อนกับมาร์ชเมลโล่ได้ นี่มันสุดยอดไปเลย อืม สวยงาม แล้วก็อร่อยมากด้วย จูลี่เธอมีหนวดอะ ตลกจัง ขอฉันเป็นคนแรกนะ ขอบคุณ อะไรอ่ะ ฉันได้กุ้ง แล้วบริตนี่ได้อะไรอ่ะ ตอนนี้มาดูกัน อะไรกันเนี่ย เลมอนเหรอ มันเปรี้ยวจะตาย ไม่เป็นไรนะบริตนี่ ของฉันก็แย่เหมือนกัน เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องถ่ายคลิปไว้ ทีนี้ก็กินได้แล้ว เอาจริงดิ ก็ได้มาลองกัน จุ่มลงไปในช็อกโกแลต แล้วก็กัดสักคำ เอ๊ะ มันน่าขยะแขยงอะยิ่งเคลือบช็อกโกแลตก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ เอ้ย แย่ที่สุดเลย ตอนนี้มีหัวกุ้งยื่นออกมาจากปากฉันด้วยอะ นี่มันตลกมาก ไม่นะ ฉันกินไม่ไหวแล้ว อย่าแหยง จูลี่ดูนี่สิตลกมากเลย เธอมันตลกมากๆทนไม่ไหวแล้ว ฮะขำว่ะ นั่นฉันอายนะ เอาโทรศัพท์มาเลย กินเลมอนซะ เย้ จูลี่ไม่ get มุกฉันเลยนะ ก็ได้มาลองเลมอนกับช็อกโกแลตกัน หวังว่ามันจะอร่อย แต่พูดตรงๆ มันต้องเปรี้ยวแน่
Okay.
เฮ้ย แย่ที่สุดเลย หน้าฉันบูบี้เพราะความเปรี้ยวอะ เอ้ยต้องกินอีกครั้ง ดูไม่น่ากินจริงๆ ฉันทำได้แล้ว แต่พูดตรงๆมันยากมาก มานับกันว่าใครจะกินก่อน และคนนั้นก็เป็นฉัน โอ้โห ฉันได้เยลลี่ลูกตาเสียบไม้ น่ากิน และเธอล่ะ อะไรกันเนี่ยปลาเหรอน่าขยะแขยงกลิ่นก็แย่มากบริตนี่เธอเริ่มก่อนเลย โอเค จุ่มเยลลี่ลูกตาลงไปในช็อกโกแลต โอ้ดูสวยจังเลยอะ อืม รสชาติก็ดีสุดๆ ฉันชอบมากๆ เจ๋ง ฉันกินหมดแล้ว ตาเธอจูลี่ จริงเหรอ ฉันไม่อยากกินเลยอ่ะ มันคือปลาดิบ และกลิ่นก็เหม็นสุดๆ จริง กลิ่นมันแย่มาก โอ้ ฉันรู้แล้ว สวมหน้ากากกันแก๊สไว้จะได้ไม่ได้กลิ่นเหม็นๆ จูลี่เริ่มกินได้แล้ว เร็วเข้ากินเลย เฮ้ย ขอคิดแป๊บนึงนะ โอ้ ฉันนึกออกแล้ว ใช้ขั้นเบ็ดจุ่มปลาในช็อกโกแลตมือจะได้ไม่ต้องเหม็นด้วย แล้วก็ไม่สกปรก เอาล่ะ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต แล้วจากนั้น ก็ต้องรวบรวมความกล้า แล้วก็กิน เฮ้ยน่าอยากแหยงอะ แถมฉันยังมีปลาเต็มจานเลย แล้วเข้าแล้วเข้าเธอทำได้ ก็ได้ลองอีกครั้ง เอาปลาทั้งหมดใส่เบ็ดทีเดียว ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่จะได้ลืมเร็วๆ เฮ้ยแค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว นี่มันแย่ที่สุดเลย แต่ทำอะไรไม่ได้ฉันต้องกินให้หมด แล้วเข้าเธอทำได้สู้ๆ คนเริ่มก็คือบริตนี่ได้เลย ว้าวมันคือโดนัทฉันรักโดนัท ดูหูสิตลกมาก ส่วนฉันได้บรอกโคลี ของไม่อร่อยอีกแล้วอะบริตนี่เธอกินก่อนเลยโอเคมาลองกัน โดนัทแสนอร่อย และยิ่งกินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น สวยงาม อืม มันทั้งนุ่มและก็หวาน ฉันชอบมากเลย ยำยำยำ ดีนะที่มีอีกชิ้นหนึ่ง แค่มองก็น้ำลายไหลเยิ้ม อ้ำบริตนี่รออะไรอยู่ล่ะ ลองบรอกโคลีของเธอสิ ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ นอกจากกิน โอ้ย เหม็นเขียว บางทีบรอกโคลีกับช็อกโกแลตอาจจะอร่อยก็ได้นะ ฉันไม่เคยลองมาก่อนแต่จะลองดู ดูไม่น่ากินอยู่ดี และรสชาติก็ อย่าแย่ง ใช่แล้ว ดูไม่น่ากินจริงๆจ้วกแทน ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันทำได้ เฮ้ย โอ้ไม่นะ ท้องฉัน โอ้ยฉันรู้สึกแย่ โอ้ น่าสงสารจัง หนึ่งสองสามปั่นเลย ว้าว ฉันได้โอริโอ ส่วนฉันได้พริกสีแดง ไม่นะ ต้องเผ็ดมากแน่ๆ งั้นฉันเริ่มก่อนไม่ต้องห่วง มาลองโอริโอกัน ก่อนอื่นก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลต น้ำลายไหลแล้ว รสชาติก็สุดจะวิเศษ ฉันอยากกินมากกว่านี้ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต แล้วมันกลายเป็นของหวานในอุดมคติ โอ้ น่ากินจังเลย โอ้ ไอเดีย จูลี่แบ่งฉันด้วยนะ อย่ามายุ่งนะ ขอเถอะนะ บอกแล้วว่าอย่ามากิน ได้โปรดนะ พอกันทีฉันกินหมดแล้ว ออกไปได้ ไปเลย จูลี่ขี้งกจริงๆเลยอ่ะ ก็ได้ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว ฉันมีพริกสีแดงเม็ดใหญ่ และมันเผ็ดมากฉันมั่นใจเลย หวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยอะไรได้บ้างนะ โอ้ ไอเดีย ให้เลยช็อกโกแลตที่เคลือบพริกล่ะ แบบนี้ก็นับว่าฉันลองแล้วหรือยังนะ ไม่บริตนี่ เธอต้องกัดคำใหญ่ๆต่างหากล่ะ อ๋อไม่นะ ก็ได้ ปากฉันต้องไหม้แน่นอน ฉันจะลองดู จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆ แล้วก็ลอง เออ นี่มันแย่ที่สุดเลย ไม่อร่อยเลยสักนิด และฉันก็เริ่มรู้สึกว่ามันกำลังปะทุขึ้นมาแล้ว บริตนี่ตอนนี้เธอกำลังสว่างจ้า ต้องใส่แว่นด่วน อ้ามีไฟออกจากปากฉัน ช่วยฉันด้วย โอ้ ต้องดื่มช็อกโกแลต ใช่ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แม่จ๋าจูลี่เป็นอะไรไปอะ เออ ฉันไม่เป็นไร เธอแค่เผาฉันนิดหน่อยอะ ฮะ ตลกจังเลย จูลี่ฉันอยู่นี่ ขอฉันเป็นคนแรกนะ จูลี่ โอ้ยเธอเป็นไรเนี่ย มาเปิดดีกว่าโอ้ฉันได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าสองอันแน่ จูลี่ดูนี่สิโอ้เจ๋ง แล้วของเธอล่ะ โอ้ไม่นะฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่ะบริตนี่เธอเริ่มเลย ได้อยู่แล้ว เอาหมากฝรั่งออกจากกล่อง และจากนั้นก็ใส่ลงไปในช็อกโกแลตเลย โอ้โหดูน่ากินมาก อืม รสชาติก็อร่อยจัง และทีนี้ก็ได้เวลาเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ อ๋อ มันเป็นช็อกโกแลตด้วยอะ เจ๋ง ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ได้เวลาเจาะลูกโป่งของบริตนี่ บูม โอ้ไม่นะหน้าฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง จูลี่เธอเป็นคนทำ ทำทำไมเนี่ย ทีนี้กินหัวหอมของเธอซะ ก็ได้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่ากลิ่นมันเหม็นมากจุ่มลงไปในช็อกโกแลต ยังดีที่มีช็อกโกแลตทำให้กลิ่นหายไปแล้ว แต่ว่ารสชาติล่ะ เฮ้ย อย่าแหยง แม่จ๋าทำไมฉันถึงทำแบบนี้เนี่ย อ๋อดูไม่น่าอร่อยจริงๆอะ ฉันกินหมดแล้วโอ้หัวหอมอยากทักทาย หยุดนะอย่าทำแบบนั้น จริงด้วย เอาหมากฝรั่งยัดปากเธอดีกว่า เอาไปเลยจูลี่ อืมอร่อยจัง และทีนี้ก็มาลองเป่าลูกโป่งกันไหม เจ๋ง ครั้งนี้ฉันขอบคนแรกนะสุดยอด
Oh my god.
อะไรอะไข่เหรอ จูลี่หยุดหัวเราะเปิดฝาของเธอซะ เออก็ได้เปิดเลย ว้าวมันคือมาการอง ฉันชอบมันมากๆรีบมาลองกันเถอะ อืมมาการองในช็อกโกแลต ดูน่ากินมาก เป็นส่วนผสมที่อร่อยเกินบรรยาย ทั้งนุ่มและก็หวาน ฉันเห็นด้วยอยากลองจัง โทษทีนะแต่มันเป็นของฉัน โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาวาดหน้าบนมาการองดีกว่า มันดูตลกแค่ไหนดูสิ มาการองขยิบตาแล้วก็กิน จากนั้นมาการองใส่แว่นเท่ๆ และก็สุดท้ายส่งจูบด้วย อืม อร่อยเกินบรรยาย ตอนนี้ถึงตาบริตนี่แล้วล่ะ ได้เลย มาลองกัน
Ew.
แต่ว่ากินยังไงล่ะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว เทไข่ใส่ shaker แล้วก็มาทำไข่ช็อกโกแลต shake กันเถอะ หวังว่ามันอาจจะอร่อยก็ได้นะ ฉันไม่เคยลองมาก่อนแต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง ไข่ทั้งหมดใน shaker แล้วแล้วก็เขย่า พร้อมแล้ว ที่เหลือก็เทใส่แก้ว เสียบหลอด แล้วก็ลองได้ โอ้ยไม่อร่อยเลยอะโอ้อร่อยจัง จูลี่ลองสิ ได้เลยเอาสิบริตนี่ อะไรกันเนี่ยเธอหลอกฉันนะนี่มันแย่มากเลยนะ ฮ่าฮ่าเธอหลงกลแล้ว สาวๆจะมีอาหารปรากฏขึ้นข้างหน้าพวกเธอ มาดูกันเลย นิโคลได้เค้กสามเหลี่ยมสีรุ้ง จูลี่ได้ Pop It สี่เหลี่ยม และบริตนี่ได้เครื่องกดหมากฝรั่งทรงกลม รีบมาลองกันเลย เห็นด้วย มาเริ่มกันที่ฉันกัน ฉันมีเหรียญใส่เข้าไปในเครื่องกดหมากฝรั่งเพื่อเอาหมากฝรั่งออกมา และที่นี้ก็ได้ปุ่ม แล้วมันคืออะไรเนี่ย ปุ่มงั้นเหรอ ฉันคิดว่าต้องกด subscribe นะอ่าแล้วก็มีกระดิ่งด้วย อย่าลืมกดกันด้วยนะ เอาล่ะหมากฝรั่งของฉันมาแล้ว ทีนี้ก็มาลองกัน อืม มันอร่อยมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้สาวๆพวกเธอลองได้แล้ว งั้นทีนี้ก็ตาฉัน มาลองกันเลย อืม อร่อยแล้วก็สวยด้วย ฉันชอบมากๆ เค้กสายรุ้งก็นุ่มๆ นี่มันสุดยอดไปเลยอะหยุดไม่ได้แล้ว แล้วดูอะไรอยู่ล่ะ กินขนมของเธอได้แล้วนะ โอเค มาลองกันเลยฉันได้ Pop It นะ สามารถเล่นได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ Pop It จริงๆ แต่ว่าเป็นเยลลี่ อืม อร่อยจัง ฉันชอบมากๆ เจ๋งอะสาวๆเห็นด้วยไหมบริตนี่เธอเห็นด้วยไหมเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น อยากเห็นลูกโป่งไหม ตอนนี้ต้องเคี้ยวให้ได้ก่อนแล้วก็จะเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ขอดิวด้วยนะ โอ้ไม่นะ มันใหญ่เกินไปแล้วนิโคลช่วยด้วย บริตนี่จะลอยไปแล้ว โอ้ไม่นะ บริตนี่อย่าไป อยากรู้จังว่าครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะ โอ้โห มันคือซอสที่มีรูปร่างที่ต่างกัน ดูเหมือนจูลี่จะได้นูเทลล่าเจ๋งไปเลย ส่วนนิโคลได้ซอสมะเขือเทศสินะ และบริตนี่ได้วาซาบิที่แย่ที่สุด เอาล่ะสาวๆมาลองเลียซอสกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้าพวกเธอทำได้ใครจะชนะ จูลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไปก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจริงๆนิโคลนำหน้าทุกคนไป แล้วบริตนี่เป็นยังไงบ้างนะ เธอเลียอย่างไม่เต็มใจเลยน่าสงสาร ฉันกินหมดแล้ว มันคือซอสมะเขือเทศ ใช้เวลานานจังเลยพวกเธอ จะรีบไปไหนอ่ะ ฉันได้วาซาบิที่ขมๆแล้วมันก็แย่มาก ฉันไม่อยากเลียอีกแล้ว รู้สึกแย่แล้วก็เผ็ดด้วย ทำยังไงดี ตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว นี่มันเผ็ดมาก รอสักครู่นะฉันรู้แล้วจะทำยังไง เอาถังดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยบริตนี่กัน ดีนะฉันเรียนจบหลักสูตรการดับเพลิงมา เออ แต่ว่ามันใช้ยังไง ต้องเปิดแรงๆ เออใช่สำเร็จ ตอนนี้ก็มาช่วยเธอจากไฟกัน เอาไม่นะโฟมทำผมฉันพังหมดแล้ว จูลี่ปิดมันเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ฉันว่าพอก่อนนะ ขอบคุณนะที่ช่วยแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะ โทษทีนะฉันก็แค่อยากช่วยนะ โอ้นิโคหน้าเธอดูตลกจังเลยอะใช่แล้วฉันสกปรกไปหมด นั่นมันตลกมาก แต่ฉันก็ชอบนะ ครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมาหาคำตอบกัน บริตนี่ได้ชีสบอลกลมๆ มันดูน่ากินมาก ส่วนจูลี่ได้ไข่ดาวรูปสี่เหลี่ยม ส่วนนิโคลได้รังผึ้งทรงสามเหลี่ยม น่ากินทั้งนั้น มาลองกันเลย ฉันชอบน้ำผึ้งสุดๆ นี่มันอร่อยมากๆ ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อย่ามองฉันแบบนั้นนะ กินขนมของเธอสิ เยี่ยมมาก ฉันกำลังหิวพอดี เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะได้กินทุกอย่างนะ จะหั่นมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม และทีนี้ก็มาลองกัน เออใช่ นี่มันอร่อยจังเลย ฉันอยากกินให้หมดทุกอย่าง ดีนะที่ฉันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ อร่อยจังเลย บริตนี่ตาเธอแล้ว ได้เลย ฉันอยากกินชีสบอลนี่มากๆ อืม ลูกกลมๆมีกลิ่นหอมเหมือนชีสจังเลย และรสชาติก็อร่อยสุดๆ ฉันอยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้ว มันอร่อยเกินบรรยาย วิเศษไปเลยอ่ะ ฉันชอบ เอาไหมนะฉันจะลอง โอ้สาวๆลองจอดไม่นุ่มนวลแต่ว่าขนมก็อร่อยมากเลยอะแล้วทำไมไม่ช่วยฉันลุกเลยล่ะหมดแต่หัวเราะเนี่ย ชิ้นสุดท้าย เอ้ามันคืออะไรอะผึ้งเหรอสาวๆช่วยฉันด้วยผึ้งโจมตีฉันวิ่งเร็ว เรามากำจัดพวกมันกันออกไปจากที่นี่นะกลับรังผึ้งไปซะ ไปเลย ออกไป ใช่ แบบนี้มันต้องกลัวจนกลับรังแน่นอน ฉันจุดไฟเผาพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้ มาเลยโจมตีฉันพร้อมแล้ว โอ้ไม่นะอย่าต่อยฉัน ฉันกลัวแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรจะช่วยได้นะ เศษผ้าไง เดี๋ยวก่อนนะสาวๆนี่เขาเอาผ้ามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะพวกมันให้หมดเลย ใช่แล้วสำเร็จ โอ้มันไม่ง่ายเลย เฮ้ยสาวๆพวกเราจะไปไหน เราจะให้มันกับพึ่งเนอะครั้งนี้ต้องมีอะไรอร่อยแน่ๆ และมันก็อยู่นี่ เอาละมาดูกัน นิโคลได้นาโช จูลี่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ส่วนบริตนี่ได้แพนเค้กแสนอร่อย นี่จูลี่ อยู่ห่างจากอาหารทรงกลมนะ เอาล่ะ ได้เวลาที่ฉันต้องลองก่อนบ้างแล้ว ฉันอยากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยชิมนะ อืม กลิ่นหอมหอม อะไรเหรอนิโคล ชิ้นสามเหลี่ยมนั้นเป็นของฉันแน่นอน เอาแพนเค้กมาให้ฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อกดแบบไหนกันเนี่ย เอาล่ะอย่าตะกละนะ ฉันรออยู่ จูลี่อย่าแม้แต่จะคิดนะ แพนเค้กสามเหลี่ยมมีไว้ให้ฉันคนเดียว มาลองกัน ว้าวอร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆขอให้อีกได้ไหมะ ไม่มีทางหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว ฉันจะกินมันด้วยมือแล้วกัน ได้ไม่มีใครมาแย่งฉันไปได้อีก เออใช่ มันอร่อยเกินบรรยาย เออ ส่วนฉันได้อะไรอะบะหมี่แห้งแข็งๆ ถามจริง จะกินได้ยังไง โอ้ ฉันไม่ชอบมันเลย ไร้รสชาติ แต่ฉันต้องกินใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะส่วนฉันมีนาโชแสนอร่อยรออยู่ อืม ฉันมีความสุขจังเลย แพนเค้กก็อร่อยมากๆ นี่จูลี่ ดูนิโคลสิ เธอมีนาโชแสนอร่อยอยู่บนจานนะ และฉันก็มีไอเดียแล้ว เอามาสักชิ้นกันเถอะ อะไรอะ เธอจะมายุ่งกับนาโชของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก โอ้เกือบไปแล้ว ดูนั่นสิ นาโชจะทะลุกำแพงเลย เหลือเชื่อ แต่ตอนนี้เราไม่อยากกินแล้วล่ะนิโคลมันอันตรายเกินไป นี่สาวๆนอนหลับงั้นเหรอ เรามีขนมชิ้นใหม่แล้วนะ เดี๋ยวนี้สิช็อกโกแลตเทเบโรนะ อันใหญ่มาก ส่วนฉันได้วัฟเฟิลเจ๋ง แต่ฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันไม่โชคดีเลยอะแต่ก็ต้องลองทำอะไรไม่ได้แล้ว
Okay.
ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน นี่มันแย่มากๆ ฉันเต็มไปด้วยน้ำตา เอาทิชชู่ให้เพื่อนรักหน่อยสิบริตนี่ บริตนี่เอาทิชชู่ไป
Thanks.
โอ้ขอบคุณนะ ฉันสามารถใช้มันได้ ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย เอลน่าขยะแขยง น้ำมูกของบริตนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนนะ
Oh.
โอ้ได้เวลากินขนมของฉันแล้ว ฉันได้วัฟเฟิลสี่เหลี่ยมดูสิมันน่ากินแค่ไหน อืม ใช่แล้ววิเศษไปเลย อยากกินให้หมดนะ หมดแล้ว เอาล่ะนิโคลต่อได้ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งใหญ่มากๆ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ย ฉันมีเรี่ยวแรงไม่พอที่จะหักมันออกมา แต่ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะเปลี่ยนเป็นนักคาราเต้ แล้วก็หักช็อกโกแลตแท่งให้เป็นช็อกโกแลตเล็กๆไปได้เลย ย่า ไม่รู้เลยว่านิโคลทำแบบนี้ได้อะ อ่ะฮะ มันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดแต่ฉันก็ทำได้ เอาล่ะมาลองกัน เออใช่ อร่อยจังเลย เป็นช็อกโกแลตที่สุดเจ้มจน ฉันกินหมดแล้ว แต่บริตนี่ยังกินไม่หมดเลย ฉันต้องกินให้หมดชิ้นเดียว โอ้ไม่นะ โทษทีนะสาวๆฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว กลิ่นเหม็นมาก โอ๊ย โอ๊ะ ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่มาดูกัน โอ้บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา จูลี่ได้แครกเกอร์ ส่วนนิโคลได้แซนด์วิชสีรุ้ง เอาล่ะมาเริ่มกันที่บริตนี่ โอ้เย้เยลลี่ลูกตา เจ๋งมาก สีเข้ากับฉันไหมล่ะ นั่นมันตลกมากเลยอะ จูลี่ระวังด้วยสิ ทีนี้เราก็มาลองกัน ใช่แล้วนิโคลไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่เยลลี่ในปากนะ เอาล่ะได้เวลากิน เออใช่ อร่อยมากๆ ข้างในมีแยมแสนอร่อยอยู่ด้วย เจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันชอบขนมแบบนี้ ฉันอยากกินมากกว่านี้ด้วย แต่จูลี่ตาเธอแล้ว ฉันจะเอาแครกเกอร์สี่เหลี่ยมมาวางซ้อนกันแล้วก็มาลอง มันจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
Okay.
เจ๋งไปเลยแล้วก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ยำยำยำนิโคลตาเธอแล้ว เออใช่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ฉันได้แซนด์วิชไส้ชีสที่น่าทึ่งมาก ดูนี่สิข้างในก็ไม่ธรรมดา มันเป็นสีรุ้งด้วย สวยจังเลย อืม และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบจังเลยอะ ดีใจจังที่เราหลุดเข้ามาใน challenge นี้